ครับท่านผู้ชมนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ ภายในวัดไร่ขิงนะครับ ซึ่งนะจะเห็นได้ว่าสื่อมวลชนนะครับทุกสำนักข่าวนะครับ ต่างให้ความสนใจนะครับ กับประเด็นข่าวนี้นะครับ ซึ่งอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับ ก็ได้โกงเงินวัดนะครับนำไปเล่นการพนันออนไลน์นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับ เราจะติดตามประเด็นข่าวนี้นะครับ ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม นี่คือภาพบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับ ภายในวัดไร่ขิงนะฮะ ซึ่งการกระทำนี้นะครับ ทำให้นะครับพี่น้องประชาชนนะครับชาวพุทธนะครับ เกิดการ เสื่อมศรัทธานะครับ ทางพระภิกษุสงฆ์นะครับ ซึ่งณเจ้าตัวณตอนนี้ก็ได้ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และพร้อมที่จะมาออก สู้ประเด็นข่าวนะครับ
มากกว่านี้ยังไงเดี๋ยวขอเวลาเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้า ชัดเจนเมื่อไหร่เดี๋ยวท่านผู้การท่านคงแถลงข่าว เอาแค่นี้นะ
เขาถามเรื่องตู้เซฟอะค่ะตกลงยังไงนะคะตู้เซฟที่ว่าเปิดเปิดได้หรือเปล่าคะ
มันมันเปิดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวทางเจ้าที่คงดำเนินการดูว่า
ตอนนี้เงินเงินวัด
ประมาณ
ยาว
ต้องบอกว่าณขณะนี้ เดี๋ยวทางรองผู้การสอบสวนกลางเนี่ยนะคุณผู้ชมจะนำหลักฐานที่ยึดได้ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร
ก็พยานสำคัญสำคัญอยู่
ของกลางทั้งหมดเนี่ยยังอยู่กองอยู่ที่ในรอนใช่ไหมคะ
คือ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 ตรงนี้ ตรงนี้มีแต่เรื่องสำคัญตรงนู้น
อืม
ตรงนู้นนะ
อืม ตรงนี้เหมือนเป็นศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสอบเพิ่มเติมเฉยๆ
คนที่จะคนที่จะโดนด้วยอีกเยอะไหม
เหมือนตั้งศูนย์
ประมาณสักกี่คนที่ที่ตอนนี้ที่อยู่ในมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผู้จัดการเดี๋ยวคุณคงอาจจะตั้งคณะกรรมการสืบ สอบสวนเพราะว่ามันขยายออกไปเรื่องเงิน เรื่องเงิน เราเชื่อว่าเยอะกว่านี้
อืม
เชื่อเยอะกว่านี้
เยอะถึงหลักพันล้าน
ไม่รู้ไม่ไม่ยืนยัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้มันเป็นวิทยาศาสตร์
แต่มากกว่ามากกว่าตัวเลขที่ปรากฏจากสื่อ
อาทิตย์หน้าจะชัดเจนกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ขอเวลาขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ คือท่านผู้จัดการท่านผบตรท่านท่านเร่งเรื่องนี้มา แล้วก็เราเรากำลังทำ ร่วมกับปปงสตง นะครับปปชปปทคือเราเราแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสตงจะเข้ามาตรวจนี่ด้วยนะครับท่านสำนักพุทธเรื่องอะไรจะจะเข้ามาบริหารเรื่องเรื่องเงินในวัด
นิดเดียวที่บอกว่าพอรู้รายละเอียดทั้งหมดแล้วเรื่องราวทั้งหมดแล้วเขาแตกต่างกัน
มายาวได้เลย
ชู้สาวหรือเรื่องเงินหรือเรื่องการพนัน
ขวามาขวามา
เดี๋ยวมีหลายเรื่องมีหลายเรื่อง
ขวามาขวามาถอยยาวๆถอย
ทั้งสามเรื่องที่ว่ามา
มีหลายเรื่องเดี๋ยวไม่ไม่
ยาวๆมา
ไม่
มีชู้
ตัวของเสียครบนี่มีหมายจับไซเบอร์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ ตัวของเสียครบนี่มีหมายจับไซเบอร์อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
มีประสาน
พอพอพอ คุยกันแล้วคุยกันแล้ว นะครับเดี๋ยวหลังสอบก็เดี๋ยว เป็นเพราะแตกคอกัน ไม่เกี่ยว เที่ยวเที่ยว นี่เป็น หลวงพ่อกับ สองคนนี้คือตัวตัวหลักเลย ที่เกี่ยวข้องกับนี่เลยแค่ตัวประกอบ เป็นแค่ตัวประกอบ ครับ